สวัสดีค่ะ มากันหรือยังเอ่ยเพื่อนๆมากันหรือยังคะ วันนี้เราไม่ได้มาขายน้ำพริกนะคะวันนี้แม่ค้าน้ำพริกไม่ได้มาขายน้ำพริกเราจะมาขายปลาคราฟปลาคราฟกันนะคะเห็นไหม่
นี นี่ปลาคาร์ฟสวย
ปลาคราฟสวยๆนะคะ วันนี้จะบอกว่าราคาเด็ดมากๆปกติ ถุงละสองร้อยบาทมี สองร้อยตัวแต่วันนี้ เราจะขายอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทเย
หนึ่งร้อยบาทนะคะวันนี้แม่
้ หนึ่งร้อยบาทนะคะจะได้ไปสองร้อยตัวเท่านั้นนะคะวันนี้ ที่รักทั้งหลาย
มาแล้วคนดูมาแล้วคนดูมาแล้ว
อย่าลืมนะคะ สดๆเลยค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะที่รักจ๋าทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะนาทีทองนาทีทองเท่านั้นวันนี้ปลาคาร์ฟค่ะปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟน่ารักมากน้องน่ารักมากเลยค่ะวันนี้น้องน่ารักจริง
แล้ว น่ารักเหมือนแม่ค้า
ๆขอบคุณค่ะ ซื้อเลยนะคะปลาคาร์ฟเด็ดจริงค่ะน้องน่ารักมากที่รักจ๋าที่รักทั้งหลายวันนี้แม่ค้าน้ำพริกมาขายปลาคาร์ฟค่ะใครสนใจน้ำพริกก็สั่งได้นะคะซื้อปลาคาร์ฟไปได้เลยนะคะนี่ค่ะถุง ถุงสองร้อยตัวถุงใหญ่อย่างนี้เลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ถุงใหญ่เลยนะคะ
ถุงใหญ่เลยค่ะ
อัดออกซิเจนให้อย่างดี
ส่งถึงหน้าบ้านแต่ขอพิกัดในอำเภอทุ่งใหญ่นะคะขอพิกัดค่ะ ซื้อวันนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะจากปกติสองร้อยบาทค่ะที่รักทั้งหลาย
เย้ถุงใหญ่มากค่ะแม่ค้า
เย้ ถุงใหญ่มากๆเลยนะคะ
ปลาได้ทั้งหมดนี้เลย
นี่
ทั้งหมดนี้เลยทั้งสองโคมเลยนะคะ
นี้เลยค่ะทั้งหมดนี้เลยค่ะทั้งหมดนี้เลยค่ะทั้งสองโคมนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาททักแชทแม่ค้าได้เลยนะคะยินดีตอบค่ะใครไม่อยากได้ตอนนี้โอนจองได้เลยค่ะรับสินค้าวันไหนลูกปลาตอนไหนทักแม่ค้ามานะจ๊ะที่รักทั้งหลาย
โอ้ สวยมาก
เห็นไหมคะ
สีกำลังขึ้นเลยนะคะโอ้ เริ่มขึ้นลายแล้วนะคะ
เลี้ยงง่ายมากค่ะปลาคาร์ฟเลี้ยงง่ายมากๆเลี้ยงง่ายมากๆน้องเขาน่ารักมากๆสีสันสดใสค่ะ
อืม อืม
ที่รักจ๋า
โอ้สวย
ราคานาทีทองเท่านั้นนะคะ สนใจ ทักหาแม่ค้าได้เลยค่ะส่งถึงที่ค่ะแต่ขอเป็นพิกัดอำเภอทุ่งใหญ่นะคะ
แข็งแรงมากนะคะ
ค่ะอาจมีทั้งหมดสองร้อยตัวเท่านั้นยี่ สนใจทักมาได้นะคะ สนใจทักมาได้ค่ะที่รักจ๋า
ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์นะช่วยกันแชร์นะคะ
สวัสดีที่รักทั้งหลายที่เข้ามาดูนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปลาคาร์ฟค่ะปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟนะ
ค่ะ อืม
ตัวสวยๆนะ
สวยสวยสวยมากเลยค่ะ ที่รักจ๋า
สีขึ้นแล้วนะคะ
อ่า ถุงใหญ่ค่ะถุงใหญ่
ว้าว ไปส่งแบบไหนคะปลาไปแบบมีออกซิเจนเนาะ